สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommykook นะคะ วันนี้กูจะมาแนะนำท่าออกกำลังกายสำหรับคุณแม่หลังคลอด ในการออกกำลังกายสำหรับคุณแม่หลังคลอดหรือหลังผ่าตัดมักจะทำได้ในช่วง หก สัปดาห์ไปแล้ว หรือไม่ควรยกน้ำหนักในช่วง แปด สัปดาห์แรก ถ้าเราไม่แน่ใจนะคะว่าเราออกกำลังกายได้หรือยัง ให้เราปรึกษาแพทย์ก่อนที่เราจะทำการออกกำลังกายก็คือจะดีที่สุดเลยค่ะ การออกกำลังกายนะคะสำหรับคุณแม่ก็จะเป็นหนึ่งวิธีที่ดีมากๆเลยที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายของคุณแม่ให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าในช่วงที่คุณแม่ตั้งครรภ์จนถึงคลอดน้องเนี่ยร่างกายจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักตัว แล้วก็กล้ามเนื้อที่ยึดตึง แล้วก็ปวดหลังด้วยนะคะ เพราะว่าแบกรับน้ำหนักที่เยอะมากๆของน้องเป็นเวลานานๆและท่าห้าท่าที่กุ๊กเลือกมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นท่าออกกำลังกายแบบเบาๆ ไม่ได้หนักมากนะคะ จะเป็นท่าที่นุ่มนวลค่ะ เหมาะกับคุณแม่หลังคลอดมากๆเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มฝึกนะคะกุ๊กอยากให้เตรียมอุปกรณ์ค่ะ โดยใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กๆหนึ่งผืนค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูท่าแรกกันเลยนะคะหนึ่งกันนะคะ ท่านี้จะเป็นเน้นในเรื่องของการหายใจ การออกกำลังกายผ่านการหายใจนะคะ ควบคุมกล้ามเนื้อหน้าท้องค่ะเดี๋ยวกูจะแนะนำก่อนนะคะ ก็คือให้เราหายใจเข้าแล้วออกทางโพรงจมูกอย่างเดียวค่ะ ให้เราเอามือแตะไว้ที่หน้าท้องอย่างนี้ เพื่อเราจะได้รับรู้ว่าท้องของเรามันพองหรือมันแฟบหรือเปล่า เริ่มจากให้เราหายใจเข้าให้ท้องพอง และหายใจออกให้ท้องแฟบ พอท้องแฟบแล้วกลั้นหายใจสามวินะคะ ครบสามวิแล้วก็ปล่อยปกติ อันนี้เรียกว่าหนึ่งรอบนะคะ มาเรามาดูวิธีกันเลย มือแตะท้องไว้หายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องแฟบ กลั้นหายใจเขม่วท้องสามวิ หนึ่ง สอง สาม และค่อยๆคลาย ค่ะ จากนั้นทำใหม่หายใจเข้า ออก เกร็งหน้าท้องกลั้นหายใจ สามวิค่ะ หนึ่ง สอง สาม และก็ผ่อนหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ ค่ะ รอบที่สาม หายใจเข้า ขยายหน้าท้องให้พองมากๆเลยค่ะ หายใจออก ดึงท้องเข้าไปเกร็งท้องเข้าไปให้ลึกที่สุดแล้วกลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม และค่อยๆผ่อนนะคะ ทำอีกสองรอบนะ หายใจเข้า ออก กลั้นหายใจค่ะหนึ่ง สอง สาม และผ่อน รอบสุดท้ายนะคะ หายใจเข้า ท้องพอง ขยาย หายใจออกยาว ดึงท้องเข้าไปเหมือนต้องการสูบสะดือไปด้านหลัง แล้วกลั้นหายใจ หนึ่ง สอง สาม และก็คลายนะคะ เราจะทำแบบนี้ค่ะ ห้าถึงสิบ ครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำบ่อยแล้วชินแล้วนะคะ ให้เราทำเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะเป็น ยี่สิบ ครั้ง สามสิบ ครั้งนะคะ ในแต่ละวัน ไปดูท่าที่สองกันเลยค่ะ ค่ะ ท่านี้เรียกว่า cat cow นะคะ จะเป็นการคลายกล้ามเนื้อส่วนหลังค่ะ ลดอาการปวดหลัง วางมือลงให้อยู่แนวเดียวกับช่วงหัวไหล่ วางเข่าให้อยู่แนวเดียวกับช่วงสะโพกของเรานะคะ ปลายเท้าวางราบไปเลย หลังตรงๆ ยืดยาวๆ กดหัวไหล่นิดนึง หายใจเข้าค่ะ กดหลังลง มองตรงข้างหน้า หายใจออกค่อยๆโค้งหลังขึ้นก้มศีรษะลงค่ะ กดคางให้ใกล้ช่วงอก หายใจเข้ากดหลังลงมองตรง หายใจออกโก่งหลังขึ้นและก้มศีรษะ หายใจเข้ากดหลังลงมองตรง หายใจออกโก่งหลังขึ้นช้าๆก้มศีรษะ หายใจเข้ากดหลังลงมองตรงนะคะ ไล่กระดูกทีละข้อทีละข้อโค้งหลังขึ้นหายใจออกสูบสะดือเข้าไปโค้งสะบักด้วย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก และคลายค่ะ ค่อยๆกลับมานะคะ วางก้นลงที่ส้นเท้านะคะ ก้มศีรษะลงเป็นท่าชายโพสค่ะ ท่านี้เป็นท่า wall sit นะคะ หรือว่าท่า squat กับกำแพง เราจะใช้กำแพงเป็นตัวช่วยในการทำ squat นะคะ ประโยชน์ของท่านี้นะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องสร้างความแข็งแรงให้กับแกนกลางลำตัวหลังส่วนล่างต้นขาแล้วก็กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานค่ะ เรามาดูท่ากันเลยนะคะ ให้เรา อยู่ห่างจากช่วงกำแพงของเราประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนนะคะ หรือถ้าเราไม่แน่ใจนะ ให้เราใช้วิธีนี้นะคะ ขยับมาให้ห่างนิดนึงก่อน เอามือวางที่กำแพงนะคะ แล้วก็เอนตัวไปนะ เอาหลังติดก่อนเลยอย่างแรกนะคะ ค่ะ จากนั้นให้เรางอเข่า ทิ้งก้นลงไปงอเข่าอ่ะพอเรางอเข่าปุ๊บ ถ้าหัวเข่ามันเลยข้อเท้า แสดงว่าเรายังอยู่ใกล้กำแพงมากเกินไป ก็ให้เราขยับขาไปข้างหน้านะคะ ทีละข้าง ค่ะ ขยับจนกว่าช่วงหัวเข่านะคะ จะทำมุมฉากลักษณะนี้ อันนี้คือ เป็นฉากก็คือลงต่ำที่สุดแล้วนะคะ ถ้าใครไม่ไหวตึง รู้สึกว่ามันหนักเกินไปให้เรายกขึ้นก้นขึ้นมาให้สูงขึ้นนะคะ ค่ะค้างไว้ให้เปิดปลายเท้าออกเล็กน้อย เข่าชี้ตามปลายเท้า หลังแนบติดกับกำแพงพิงไว้เลยค่ะ เกร็งกล้ามเนื้อต้นขา เกร็งหน้าท้องนะคะ เราจะค้างประมาณ สิบ วินะคะ หรือ ห้า ลมหายใจก็ได้ ใครรู้สึกว่าไม่ไหวนะคะ ให้สามารถคลายท่าก่อนได้ค่ะ ค้างไว้ หายใจลึกๆ ออกยาวๆ ค่ะ พอเราทำครบ สิบ วิแล้วนะคะ เวลาขึ้นเอามือจับกำแพงนิดนึงแล้วช่วยดัน ค่อยๆยกตัวขึ้นมายืนนะคะ ค่ะ ท่านี้ให้เราทำ ห้าถึงสิบ ครั้งนะคะ ค่ะ เราไปดูท่าต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ท่าต่อไปเป็นท่า pelvic tilt นะคะ เป็นการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ แล้วก็บริหารกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานด้วย ค่ะ เราจะเอาผ้านะคะที่เตรียมไว้เนี่ยวางที่พื้น ลดตัวลงนอน ค่ะ จากนั้นงอเข่าชันเข่าดึงส้นเท้าเข้ามานะคะ อาจจะไม่ติดสะโพกก็ได้ค่ะ ค่ะ จากนั้นลดตัวลงนอนไปเลยค่ะ โดยปกติแล้วหลังของเราจะมีช่องโหว่นะคะ เป็นลักษณะเหมือน S นะ ช่องโหว่ของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันนะคะ ค่ะ ทีนี้สังเกตว่าที่กูเอาผ้าสอดไว้เนี่ย ผ้าจะขยับไปมาได้ แบบนี้นะคะ ค่ะ การทำ pelvic tilt นะคะ เราจะเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องตรงนี้ ดูนะ หายใจเข้าจมูก หายใจออกทางปาก เกร็งท้อง กดหลังติดแมทนะคะ แล้วให้ลักษณะเหมือนยกก้นกบลอยขึ้นเล็กน้อยนะคะ ตรงนี้พอกุ๊กเกร็งไว้ เราจะไม่สามารถดึงผ้าออกได้แล้วนะคะ อันนี้คือการทำ pelvic tilt นะคะ ค่ะ เราจะทำแบบนี้ สิบ ครั้งนะคะ ค่ะ ผ่อนหายใจเข้าทางจมูก หายใจออกปาก เกร็งค่ะ อ่า ผ้าดึงไม่ออกนะคะ หายใจเข้าทางจมูก ออกเกร็ง หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกเกร็ง หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกเกร็ง ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเกร็ง หายใจเข้า หายใจออก อีกสามครั้งนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก รอบนึงค่ะ หายใจเข้า หายใจออก และคลาย ค่ะ และท่าต่อไปก็ทำต่อจาก pelvic tilt ได้เลยนะคะ เป็นชื่อท่า leg slide นะคะ ค่ะ แต่แนะนำว่าถ้าใครมีถุงเท้าให้ใส่ถุงเท้าด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราสไลด์ขาไปด้านหน้า ส้นเท้าอาจจะสัมผัสกับพื้นนะคะ จะได้ไม่เจ็บส้นเท้า โอเคค่ะ จากนั้นนอนลงเลย อ่า ใช้ผ้ารองไว้อีกทีนึงก็ได้ค่ะ เราจะได้ อ่า เช็คว่าเรากดหรือเกร็งไว้ถูกหรือยังนะคะ อ่า อันนี้คือยังไม่มีการเกร็งหน้าท้องนะคะ อะไรเลยนะคะ ไม่ได้เกร็งหน้าท้องล่างเลยค่ะ pelvic tilt หายใจเข้าจมูก หายใจออกปาก กดนะคะ แล้วก็ลองดูเราดึงผ้าไม่ออกนะค่ะหงายมือไว้ข้างลำตัวนะคะค่ะ ขยับขาเข้ามากว้างอยู่แนวเดียวกับสะโพกของเราค่ะ หายใจเข้าค่ะ ให้เราเกร็งท้องไว้แล้วก็เลื่อนขาตรงไปข้างหน้า หายใจออกสไลด์กลับมา เกร็งท้องไว้ตลอดนะคะ หายใจเข้าสไลด์ หายใจออก หายใจเข้า เกร็งท้อง ผ้าดึงไม่ออกนะคะ หายใจออก ค่ะ หายใจเข้า เฟกเท้านะคะ หายใจออกดึงเข้ามา ค่ะ เราจะทำแต่ละข้างนะคะ ห้าถึงสิบ ครั้ง หายใจเข้า หายใจออก โดยที่เรายังเกร็งหน้าท้องอยู่เหมือนเดิม เข้า ออก มาค่ะ หายใจเข้าเกร็งท้อง ค่อยๆเหยียดขาออกไป กระดกปลายเท้าขึ้น หายใจออก หายใจเข้า สไลด์ส้นเท้าไปข้างหน้า หายใจออก ลองดูถ้าเวลาเราเหยียดขาตรงไปข้างหน้าหลังเราเริ่มแอนนะคะ ให้เราไม่ต้องเหยียดสุดนะคะ หายใจออก เอาเท่าที่เรากดหน้าท้องนะคะ กดหลังไว้ได้ หายใจเข้า หายใจออก ขออีกรอบหนึ่งนะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก สุดท้ายค่ะ หายใจเข้า และคลายนะคะ ปรับหลังปกติได้เลย ค่ะกอดเข่าทั้งสองข้างนะคะ ดึงเข้ามา ท่านี้จะช่วยในเรื่องของความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นการออกกำลังกาย ห้า ท่าพร้อมการหายใจด้วยนะคะ การออกกำลังกายหลังคลอดนะคะ ควรทำอย่างนุ่มนวลแล้วก็ไม่หักโหมนะคะ แม่สามารถทำได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ถ้า ทำบ่อยแล้วนะคะ คล่องแล้วเราสามารถเพิ่มจำนวนเซตไปได้เรื่อยๆนะค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วเจอกับกุ๊กใหม่ขอบคุณมากๆค่ะ